สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะหนึ่ง กันยายนนะคะ วันหวยออกนะคะ วันนี้เราจะพาไปขอ เลขเด็ดนะคะ เลขเด็ดกับ พระแม่อุทัยเทวีนะคะ คือคางคกของเรานะคะ ไปดูนะคะ ว่าคุณป้าสายเปรี้ยวสามารถจับได้ไหมคะ ไปดูนะคะว่าแม่อุทัยเทวีจะให้หวยเราหรือเปล่านะคะ จะให้เลขเด็ดๆอะไรเราหรือเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขอ เลขเด็ดกับอุทัยเทวีของเรานะคะดูสิคะ
น่ากลัว
ขอเลขเด็ดนะคะ
อย่าแลบลิ้นใส่พี่นะ
ตาดีได้ ตาดีได้ ตาร้ายเสียนะคะ มาดูนะคะ มาดูกันค่ะ ขอหน่อยนะคะ พี่ อุทัยเทวีเจ้าค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาแป้งเอาแป้งมาโรยเอาแป้งมาโรยไหน เอาแป้งมาโรยเอาแป้งมาโรยไหน อยู่พายดีๆสิคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
น่ากลัวว่ะ
ใครเห็นตัวไหนมั่งคะ ไหน อยู่ไหนเอ่ย ใครเห็นตัวไหนมั่งคะ เราเห็น เราเห็นอยู่นะคะ
หนึ่ง
เห็นตัวไหนคะ เห็นตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัดๆนะคะ เอาให้ชัดๆนะคะ ใครเห็นตัวไหนมั่งคะ ไหน ใครเห็นตัวไหนมั่ง พี่อุทัยเทวีเจ้าค่ะ พี่อุทัยเทวีเจ้าค่ะ ขอหน่อยเจ้าค่ะ ไหนตัวไหนเอ่ย
ดูโซหลอนหลอนเลขหนึ่งตรงนี้
เห็นไหมเห็นตัวไหน เห็นตัวไหน
หนึ่งค่ะ
เห็นหนึ่งเหร
อุ้ยตกใจหมดเลย
อย่าทำไมไม่เห็นน่ะ ทุกทีย่าจะเห็นนะ
อุ้ย
น้องน้องน้องนี่อย่าเถิบไปเถิบมาสิน้องนี่ มันก็ไม่ชัดจีโน่เห็นตัวไหนไหม เอ๊ะทำไมพี่อุทัยเทวีทำไมพี่อุทัยเทวีไม่ให้ล่ะคะ
ไปให้ลูกมัน
พี่อุทัยเทวี ขอหน่อยค่ะย่าเห็นสองห้าหรือสามห้านะคะ
เอาไม่กี่เป็น
สองห้าหรือสามห้านะคะ โอ้ชี เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อืม
กระแต
อุ้ยเขาไม่ให้เลยนะคะ เขาไม่ให้เลยค่ะ ดูสิคะเขาไม่ให้เลยนะคะ เห็นเป็นสามสองนะคะ เห็นเป็นสามสองนะคะ โอเคนะคะ ปล่อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ บ๊ายบายค่ะ